สวัสดีค่ะ ทู ซี Craft Corner วิดีโอนี้มาดูไม้นิดกันค่ะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่วัสดุนะคะ ซึ่งจะเป็นไม้นะคะ เป็นแท่งยาวๆนะคะ เป็นคู่หรือว่าอาจจะมีแบบที่ใช้เป็นสายแบบนี้นะคะ จะเห็นนะคะว่าที่ปลายไม้นะคะก็จะมีตัวเลขอยู่นะคะ ซึ่งจะบอกนะคะ อันนี้คือ สิบ มิลตัวนี้นะคะ ก็คือจะบอกเอ่อเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะของไม้นะคะ หรือบางอันนะคะก็จะมีตัวเป็นเบอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ของเขาก็แล้วแต่ว่าเราจะเอ่อ อยากได้นะคะ ในชนิดไม้ที่จะทำงานนะคะ แบบไหน อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น สายนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบสายนะคะ แล้วก็ก็จะมีบอกเหมือนกันนะคะว่า เอ่อเป็นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะ อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีบอกนะคะ เราต้องจำเอานะคะ <laughs> ซึ่งในตัว ที่ซื้อมาเขาก็จะมีขนาดมาบอกอยู่แล้วนะว่าวัสดุอะไร แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่นะคะ ความยาวของสายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เหมาะกับชิ้นงานนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือขนาดนะคะของไม้นะคะไม้นิดนะคะในแต่ละแบบนะคะ ซึ่งก็ สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะใช้ชิ้นไหนนะคะในการทำงาน อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะ โอเค ก็ได้ดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวไม้นิดกันแล้วนะคะ แล้วในวิดีโอหน้ามาดูเบื้องต้นการใช้ไม้นิดกันค่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของ ทู ซี Craft Corner นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ